สืบสันดานในหนังยังไม่ทันซาสืบสันดานในชีวิตจริงก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่คุณหนูสสพรรคก้าวไกลแสนสวยคนหนึ่งได้ขับรถขนาดมึนเมาแล้วก็เกิดเหตุชนกับประชาชนจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแถมติ่งส้มยังรีบออกมาแก้ต่างให้กับสสรายนี้นะครับว่าสสซึ่งขับรถชนคนอื่นขนาดมึนเมาเป็นผู้เสียหายโอ้แม่เจ้าสืบเนื่องจากเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะครับได้ตีแผ่เผยเรื่องราวของสสหญิงพรรคก้าวไกลคนหนึ่งนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่แปดสิบเอ็ดของพรรคก้าวไกลซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้รับตำแหน่งแต่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งของสสปาร์ตี้ลิสต์และยังเป็นเลขากรรมาธิการเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยของรถยนต์ อี วี แหมเป็นถึงเลขาธิการด้านความปลอดภัยรถยนต์นี่ก็ยังดื่มสุราแล้วก็ไปขับจนเกิดเหตุนะครับจากการตรวจสอบนะครับตำรวจก็แจ้งว่าประชาชนซึ่งถูกสสชนคนนี้นะครับเป็นฝ่ายผิดและตัวสสเป็นฝ่ายถูกนะครับ แถมนะครับดื่มแอลกอฮอล์มาแต่เป่าไม่ขึ้นถ้าเป็นลูกคนรวยแบบในหนังสืบสันดานอ่ะติ่งส้มต้องกรี๊ดกราดโวยวายขึ้นมาแน่เลยนะครับว่าเอ้ยกระบวนการในการให้เป่าแอลกอฮอล์ตรงนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจริงไหมมันมีกระบวนการที่จะช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือเปล่าเพราะตนเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีเงินนะครับมีอำนาจเป็นถึงสสมีแบ็กก็คือพรรคก้าวไกลซึ่งกำลังปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบุคลากรของตนเองเนี่ยนะครับเที่ยวไปทำเรื่องวุ่นวายให้กับสังคมมันเกี่ยวโยงกันหรือไม่ที่พรรคก้าวไกลอาจจะพยายามใช้อำนาจบางอย่างเพื่อที่จะกดดันฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐให้มีแนวโน้มที่จะเข้าข้างสสของตนเองเพื่อที่จะเกิดการปิดข่าวเพื่อที่จะเกิดการกลบเกลื่อนปัญหาบุคลากรของพรรคก้าวไกลซึ่งมักก่อปัญหาให้กับสังคมเป็นภาพลักษณ์ของบุคลากรที่ไม่มีคุณภาพก็ต้องไปตามดูกันนะครับว่าเรื่องนี้ตกลงติ่งส้มเขาจะเอายังไงและสังคมจะเอายังไงแต่ที่แน่ๆครับถ้าเกิดมีลักษณะนี้ในบุคลากรของพรรคก้าวไกลเนี่ยเวลามีอะไรไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนคดีความนั้นๆนะครับมีประเด็นอะไรที่มันน่าสงสัยมีประเด็นอะไรที่มันน่าเอ๊ะติ่งส้มก็จะไม่เอ๊ะแล้วก็จะเชื่อซึ่งดูแปลกประหลาดอย่างเช่นการเป่าแอลกอฮอล์ทั้งที่ดื่มมาจนเมาปิ้นแต่ว่ามันไม่ขึ้นอันนี้ก็คนปกติก็ต้องเอ๊ะว่ามันเกิดอะไรกันอีกอย่างนะครับกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ามีการชนกันอย่างรุนแรงทั้งที่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็เป็นจุดกลับรถถ้าภาษากฎหมายเนี่ยการขับรถด้วยความเร็วสูงในทางร่วมแยกกฎหมายท่านก็ระบุไว้ว่าให้ระมัดระวังอย่างเพียงพอเพราะว่าจุดกลับรถทางร่วมแยกต่างๆต้องคาดการไว้แล้วว่าจะมีรถอื่นตัดเข้ามาเพราะงั้นเนี่ยเมื่อเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นนั่นก็เท่ากับว่าผู้ขับขี่ยังใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอภาษากฎหมายก็คือมีส่วนประมาทภาษากฎหมายเนี่ยเขียนไว้กว้างมากถ้าเกิดว่าคุณไปเฉี่ยวชนใคร ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะพ้นผิดในคดีอาญาได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่มีส่วนประมาทแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว แต่ดูจากภาพวงจรปิดนะครับ ก็แสดงเห็นว่าสสพรรคก้าวไกลคนนี้ใช้ความเร็วสูงวิ่งผ่านทางร่วมแยกยูเทิร์นโดยไม่มีความระมัดระวังและยังดื่มสุรามา แน่นอนครับคดีนี้ถ้าเกิดว่าตัดสินให้คนที่ถูกชนเป็นฝ่ายผิดเนี่ยขบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องมานั่งทบทวนกันใหม่เหมือนกับที่ติ่งส้มเคยบอกว่าขบวนการยุติธรรมไทยมันไม่ยุติธรรมสำหรับคนจนนะครับมันจะยุติธรรมก็ต่อเมื่อคนที่กระทำนั้นเป็นคนที่มีเงินมีอำนาจมีพรรคการเมืองหนุนหลัง อย่างเช่นกรณีนี้ครับเป็นกรณีตัวอย่างดูซีรีส์สืบสันดานในภาพยนตร์แล้วก็ย้อนมาดูสืบสันดานในเรื่องจริงว่าคนที่มีเงินมีอำนาจสามารถจะชี้เป็นชี้ตุยให้กับชีวิตคนธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกพฤติกรรมอันไม่ชอบของคนมีอำนาจดื่มสุราไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมแม้จะเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศตนว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบมีอุดมการณ์แต่ลับหลังอันนี้แค่ที่จับได้นะที่ยังจับไม่ได้ก็อีกต้องเยอะแยะมากมายในกลุ่มก้อนของบุคลากรพรรคก้าวไกลก็ทำให้คดีเมาและขับของพรรคก้าวไกลขึ้นมาเป็นสองคดีจากครั้งแรกที่สสปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกันฉลองที่พรรคชนะการเลือกตั้งที่ตนเองเนี่ยจะได้เป็นสสก็ดื่มเหล้าแล้วก็ขับรถไปเจอด่านดีนะครับที่ไม่ไปเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนใครจนได้รับความเสียหายไปก่อนตำรวจก็ซิลไปแต่ว่าในคดีที่สองเนี่ยก็เกิดเฉี่ยวชนจนประชาชนได้รับความบาดเจ็บถือเป็นสองคดีแล้วนะครับในส่วนของการเมาและขับเป็นที่สองรองจากคดีตีเมียคดีคุกคามทางเพศพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าตัดเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองคดีการเมืองออกไปเนี่ยคดีที่เป็นคดีส่วนตัวคดีกะโหลกกะลาอะไรพวกนี้นะครับถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีคดีเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยจริงๆแล้วถ้ายกขึ้นไประดับ world class ไประดับโลกเนี่ยมันก็ยังหาใครเทียบไม่ได้นะครับที่จะมีพรรคการเมืองใดมีคดีคุกคามทางเพศมีคดีทำร้ายร่างกายผู้หญิงต่างๆนานามากมายรวมกันแล้วจะมาสู้พรรคการเมืองพรรคนี้ได้เลือกก้าวไกลไม่เหมือนเดิมจริงๆครับ